สวัสดีค่ะมื้อนี้นางฟ้าค่ะ
มีปีกแล้วครับมีปีก
แก่งนางฟ้าสิไปทางใดน้อแก่งนางฟ้า
อันนี้มีปีกครับ
วันนี้มีปีกสิบินแล้วฝุ่นอุ้มกระบิน สีทองคุณนายก็สีสดใส แก่งนางฟ้า มาแล้วมาแล้วนางฟ้า ไปบ้าน
นั่น
แก่งนางฟ้าพี่น้อง เอาไปอยู่แล้ว ไล่เบอร์นี้เลยเจ้านั้นนะตอนนั้นผูกไว้ตัวเดียวนั่นละ มาแล้วมาแล้ว <laughs> สิบินแล้ว สิพากันบินแล้วเด้อ
ปีกกบ
<laughs> คุณนายก็มีปีกอุ้มก็มีปีก จะบินแล้วค่ะ ยังล่ะ ไปเลยเฮ้ย บ่ยอมกลับเลย <laughs> มีชัย กลับมาเลย อยากมา อยากไปในแก่งเขามันว่านี่แก่งนางฟ้า
มาทางฟ้า
<laughs> นางฟ้านางสวรรค์ <laughs>
คือตัวละเนาะ บินเลยไป
เออไปแล้วเพิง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  นางฟ้า
มา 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 ทางฟ้ามาทางเสีย
<laughs> อันนี้ก็นางฟ้า สีหวานแหววมาแล
เออ เอาเจ้าบ่มา
้ว ฮะ
จับไว้ไหม
มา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 
มา
บินไปทั่วแล้ว
เอามาหากินหญ้า กินหญ้าวะ
<laughs> อยากกินหญ้าไปบ่ได้แล้ว อันนี้นางฟ้าใหญ่ อันนี้นางฟ้าน้อย สีชมพูหวานแหวว <laughs> คุณนายสิออกบินแล้ว หามามามา
กินก่อน
ไปบ่ได้อยากกินหญ้า แซ่บติ
ติดปีกห่างไปบ่ได้
<laughs> ไปบ่ได้ติดหญ้า บินมาหากินหญ้า
อันนี้บินได้บ่นี่ ลองปล่อยแล่นเลยนี่เนาะ
ปล่อยก็เล่นตึบเลยแล้วนี่ฝุ่นพุ่งจวกเลย
เขาบ่พาไปก็บ่ไป เออ กินเที่ยงที่แท้
นางฟ้ามาหากินหญ้าพี่น้อง อยากกินหญ้า
เอาเนี่ยอีก
ก็ยังทายอยู่นี่ดีเนาะ
เอากล่องเป็นเจ้าหน่อยไหม
<laughs> ทั้งผุ่นกระบินด้วยกัน คุณนายว่าเอาอย่างมาใส่ข่อยเนาะคุณนาย <laughs> บินแล้ว กระพือปีกเบิ้งตังกระพือปีก <laughs>
มีปีกดำ
เฮ้ย สิส่วนกันบินแล้วพี่น้อง
เป็นนางฟ้า
แกงนางฟ้า ไปไป ไปบ่นี่บ่ไปอยากกินหญ้าอยู่ ไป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  หันนั่นสิบินแล้ว เตรียมบอกโตแล้วสิบินแล้ว
มามามา
มามาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามามา
มามา มา มา ผม
สองมีนั่น
ไม่เสียบ
ไปบ้านเลย ไปใช่กับบ้าน มีใช่กับบ้านเลย
ไม่เสียบเถอะ มา
มามาไปบ่ได้ดอก <laughs> คุณนาย คุณนายเอ้ย เจ้าก็สิบินคือกัน ตัวอย่างน้อนี่ ฮะ ตัวอย่างอยู่ในป่านี่หันนั่น สิกินหรือสิเล่นบุนี่พุ่นสิบินแล้ว ออกสตาร์ทแล้ว เฮินเฮิน กินผักหมแล้วเอา กินผักหมสิได้มีกำลัง ปลาแตกแท้แตกแท้ นางฟ้าปลาแตก เห่า โอ้ย
แล้วเกิดยิงกันเลย
เฮ้ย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  เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย ตกแท่ตกแท่ ตกแท่นะ เอาแล้วมุนหนุ่ยปุยละเอานอนกินเลยทีนี้ โอ้ย นางฟ้าดุดดินแล้วพี่น้องไปบ่ได้แล้ว แตกหมด โอ้ย ไปบ่ได้แล้วนางฟ้าบินบ่ขึ้นนักแฮง เรดาร์บินบ่ขึ้น เฮ้ยเฮ้ยถ้าตัดเครื่องเยอะเครื่องบ่ฮ้อนบินบ่ขึ้น นักโพด เฮ้ย บินแล้วบุญทั้งหนาเอ้า เครื่องฮ้อนแล้วแม่นบ่นี่ นางฟ้า
ฝ่าได้ไปเกี่ยวกินครับ
เกี่ยขี้ดินบนอกโลกเยอะ
ไอ้
เฮ้ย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 
ตีชู้เลยเนาะ
บินแล้วพี่น้องบินแล้ว ดีดแล้ว ดีดแล้วเครื่องฮ้อนแล้ววังหันเครื่องบ่ฮ้อน เครื่องเริ่มฮ้อนแล้วดีดแล้วพี่น้อง ดีดแล้วดีดแล้ว เต็มถนนเลยเต็มถนน แก่งนางฟ้าแก่งนางฟ้าลบเด้อพ่อคุณแก่งนางฟ้า
ไปบ้านก็ได้เลยใช่ปะ
สิบินแล้วนี่
โอ้โหนางฟ้า มานางฟ้ามาดู
มาดูแก๊งนางฟ้า
บินเราบินไม่ขึ้น
จะบินแล้ว เครื่องบ่ฮ้อนขึ้นบ่ได้ เจ้ารถผู้ใดละเล่นได้กัน เอาไปสำรวจเบื้องรถคันนั้นกันนะ
รถอะไรรถอะไรหำ มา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 
มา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 สิบินไปยังพุ่น้
โอ ยตะบน
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ปลาเขาสิแตกได้นั่นท่อปลาเขาได้นั่น มาแล้วมาแล้วรถผู้ใดน้อ แล่นได้อยู่ติ ออกออกเด้อทองออกเด้อทอง โอ้ รถพอหำแล่นได้อยู่ติแล่นได้อยู่ติฮะ เครื่องแห้งบ่ พุ่งจุดๆเลยติ
สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีจ้า
บ่แห้งดอก
เออเครื่องพุ่งจุดๆเลย
ไปเรื่อยคันนี้ไปเรื่อย
<laughs> นางฟ้าปีกตกบินบ่ได้ บ่อยาก บ่อยากบ่อยาก
บินเลย บินเลย โอ้ยเรียนกันอยู่ละ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวยังกิน
มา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 
ไม่อยู่กับผู้เบา
ไปอยู่กับผู้เบาเบิ่ง
ไปไป
อันเดนั่นไปหาตื่น
เฮ้ยเฮ้ย มา
ไปได้อยู่ตัวนั่น โน่เขาก็ไปผูกคุณละ เฮ้อเฮ้อออกมาแล้ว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 โอ้ย พ่อแกงนางฟ้าบ่เห็นแกงนางฟ้าบ่นี่
ไปต้องออกไป
มีคนอยู่ไป
บ่พอแล้วเลย
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ